เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก ทักทายสบายดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้สิพาพี่พาน้องไปนำห้อยความเป็นมาของเมืองสาเกตนครอีกมุมมองหนึ่งครับ ประวัติบ้านตำนานเมืองเกี่ยวกับเรื่องนี้มีความเป็นมาจังใดนั้นไปครับพี่น้องเฮามาไปสอกคนความเป็นมาของเรื่องนี้นำกันครับ เมืองร้อยเอ็ดนั้นมีชื่อเก่าอีกชื่อหนึ่งครับว่า เมืองสาเกตนครหรือว่าเมืองสาเกต ซึ่งก็คือชื่อของเมืองศักดิ์สิทธิ์ตามคติของอินเดีย ที่คนพื้นเมือง รับเอาเข้ามาพร้อมกับความเชื่อในทางศาสนาพุทธและกับพราหมณ์ฮินดู ดังนั้นจึงบ่แปลกที่เอกสารโบราณอย่างตำนานอุรังคธาตุซึ่งก็คือตำนานของพระธาตุพนมอันเป็นพระธาตุสำคัญที่สร้างขึ้นในพระพุทธศาสนาในเขตพื้นที่วัฒนธรรมสองฝั่งโขงที่มีเมืองร้อยเอ็ดเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในขอบข่ายของวัฒนธรรมดังกล่าวที่สิมีปรากฏชื่อสาเกตนครอยู่นำเอกสารชิ้นนี้มีผู้เสนอว่า มีการเรียบเรียงขึ้นในช่วงระหว่างพ.ศ. 2181 ถึงช่วงปีพ.ศ. 2184 ช่วงต้นรัชกาลของพญาสุริยวงศาธรรมิกราชแห่งล้านช้าง แต่ต่อมาได้มีการตัดต่อแต่งเติมเสริมเรื่องเข้าไปหรือว่ามีการเพิ่มเนื้อหาเข้าไปอีกในยุคสมัยหลังๆแต่ว่าประเด็นสำคัญที่อยากสินำมาบอกมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคือเป็นหยังในตำนานอุรังคธาตุนั้นจังให้ความสำคัญกับสื่อเมืองร้อยเอ็ดชัดเจนปานนั้น เพราะว่าได้เขียนอธิบายถึงความเป็นไปเป็นมาของสื่อเมืองไว้อย่างละเอียดยืดยาว โดยสรุปเรื่องของเมืองร้อยเอ็ดที่ปรากฏในตำนานอุรังคธาตุนั้น มีความว่า เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาที่เมืองแห่งนี้ พญาโคตบูรได้เสียชีวิตลง ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานลงได้3 ปี พญาโคตบูรนี่ก็ได้ไปเกิดเป็นพญาสุริยวงศาสิทธิเดช แห่งเมืองสาเกตนคร เนื่องจากที่เคยเหตุบุญทำบุญกับพระพุทธเจ้ามาจังได้มีบารมีมาก บ้านเมืองในยุคนั้นสมัยนั้น พืชผลธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ บ้านเมือง อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ทั้งพระพุทธศาสนาเองกะ ได้มีความเจริญรุ่งเรือง เจ้าเมืองต่างๆทั้งร้อยเอ็ดเมือง ได้พากันมาทำพิธีพระราชมูรธาราชาภิเษกอดิเรกมงคลอยู่ยังสถานมองนี้เพื่อให้เป็นใหญ่เหนือพวกตน โดยได้ชื่อว่าพญาสุริยวงศาสิทธิเดชธรรมิกราชาธิราชเอกราชเมืองร้อยเอ็ดหรือว่าเมืองร้อยเอ็ดประตู จังเป็นที่สังเกตได้ว่า คำว่าร้อยเอ็ดนั้นบ่แม่นชื่อเมืองอีหลีมาตั้งแต่ก่อนแต่เดิม หากแต่เป็นการขนานนามว่ามีอำนาจเหนือเมืองอื่นๆร้อยเอ็ดเมือง โดยใส่คำว่า ประตูแทนเมือง ดังนั้นคำว่าเมืองร้อยเอ็ดประตู จึงเป็นการขนานนามว่าเป็นเมืองของพระจักรพรรดิราช หรือที่ในตำนานอุรังคธาตุเอ่นว่า ธรรมิกราชาธิราช คือราชาผู้อยู่เหนือราชาทั้งร้อยเอ็ดเมือง ตามปรัมปราคติในศาสนาพุทธและก็ใส่เป็นชื่อเมืองควบคู่ไปกับสาเกตนคร ทั้งนี้เรื่องราวในตำนานอุรังคธาตุยังบันทึกต่อไปอีกว่า ตั้งแรกแต่นั้นไปภายหน้า ถึงเมื่อฤดูกาลวัสสา และสังขารนั้นมาถึงท้าวพญาร้อยเอ็ดเมือง ก็แต่งดอกไม้เงินดอกไม้คำ นำบรรณาการ มาสั่งอำมาตย์ราชทูตแห่งตนว่า เจ้าทั้งหลายจงนำเครื่องบรรณาธิการฝูงนี้ไปที่พญาอมรณีพญาโยธิกา แล้วจังให้พญาทั้งสอง แต่งนายแนบเข้าไปถวายแก่พญาสุริยวงศาสิทธิเดชธรรมิกราชาธิราชเอกราชเจ้าตนเป็นใหญ่นั่นเทิน ท้าวพญาทั้งหลายร้อยเอ็ดเมืองจงเฮ็ดจงทำดังที่สั่งนี่สุปี จากข้อความข้างต้นสิเห็นได้ว่าเจ้าเมืองทั้ง101เมืองซึ่งอยู่ใต้ร่มจักรพรรดิราชของพญาสุริยวงศาสิทธิเดชนั้น ต้องส่งดอกไม้เงินดอกไม้คำและก็เครื่องบรรณาการไปมอบให้เมืองสาเกต คือเมืองร้อยเอ็ดทุกๆปี โดยมอบผ่านหูเมือง หรือทูตเมืองและกะอาชญารักษาเมืองคือประตูเมือง ทั้งสองคน คือพญาศรีอมรณีและกะพญาโยธิกา เป็นที่สังเกตอีกว่าในตำนานอุรังคธาตุได้ให้ความสำคัญกับอาชญารักษาเมือง ทั้งสองคนนี้เป็นพิเศษ ดังที่ปรากฏสื่อทั้งสองคนนี้เกี่ยวข้องกับสื่อต่างๆของเมืองร้อยเอ็ดอีกนำจังที่ได้ปรากฏในบันทึกว่าคนทั้งหลายจึงเอาอันนั้นมาเป็นศรีอโยธิกาตามสื่ออันนั้นเราซ้ำเติมขึ้น สื่อว่าศรีทวาราวัตินคร ตามอันผีเสื้อรักษาปักตูเมืองห้องเป็นเสียงละว่านั่นก็มีแล และยังได้มีการอธิบายที่มาของสื่ออีกนำว่าสื่อว่าศรีอมรณีและโยธิกานั่นเป็นสื่อแห่งพญาทั้งสอง อันกินเมืองตามสื่อต้นไม้อันเป็นยาที่เจ้ารัศสีแต่งไว้ให้ สื่อว่าอโยธิกานั่นเจ้ารัศสีใส่สื่อไว้ก่อน พญาร้อยเอ็ดเมืองจังว่าสืบความแล สื่อว่าทวารวดี เหตุมีผีเสื้อเมืองรักษาประตูเวียงห้องดังเสียงละว่านั่นแล เจ้ารัศสีในตำนานที่กล่าวหอดกล่าวถึงก็คือฤาษีที่เหาะมาจากป่าหิมพานต์เป็นผู้เหตุผู้ทำราชาภิเษกพญาศรีอมรณีและกับพญาโยธิกาขึ้นเป็นกษัตริย์ของเมืองสาเกตนครและกับเมืองกุรุนทนครตามลำดับ น่าสังเกตอีกนำว่าตำนานได้เล่าได้เว้าถึงว่าก่อนที่พญาทั้งสองนี่สิทำพิธีราชาภิเษกให้พญาสุริยวงศาสิทธิเดชขึ้นเป็นกษัตริย์นั้น ก็ได้สำเร็จวิชาจากเจ้ารัศสีหรือว่าพระฤาษีจนว่าเหาะเหินเดินอากาศได้เอิ่นได้ว่าอยู่ในฐานะผู้วิเศษ มีอำนาจเหนือมนุษย์มากก่อนที่สิสละลาด แล้วกลายมาเป็นอาชญาคืออาชญารักษาเมืองร้อยเอ็ด และก็น่าสิเป็นสิ่งเดียวกันกับที่ตำนานเอิ่นว่าผีเสื้อรักษาประตูเมืองเพราะคำว่าผีเสื้อนั่นก็คือผีเสื้อ หรือว่าผีบรรพชนผู้ปกปักรักษาบ้านเมืองนั่นเอง ในปัจจุบันนี้เมืองร้อยเอ็ดก็ยังมีแนวคิดเรื่อง ผีผู้ปกปักรักษาเมือง นั่นก็คือเจ้าพ่อมเหสักซึ่งคือผีอารักษ์ประจำเมืองดังปรากฏศาลอยู่ที่บริเวณวัดบุรพาราม มาจนกระทั่งซุมื้อนี้ เว้าง่ายๆว่าเป็นการอ้างความศักดิ์สิทธิ์ว่าเมืองร้อยเอ็ดนี่สืบทอดโดยมีบรรพชนเป็นผู้ปกครองเมืองศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของอินเดียอย่างอยุธยาทวารวดี และก็มีบรรพชนทั้งสองเมืองนี้เป็นผีเสื้อ ผู้ปกปักรักษาเมืองร้อยเอ็ดนั่นแหละครับพี่น้อง สิสังเกตได้อีกว่าในอุษาคเนย์นั้น ชื่ออยุธยามักปรากฏคู่กับชื่อเมืองทวารวดีอยู่เสมอ จังเช่นคำว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยาเป็นต้น ลักษณะจังสี่เป็นการผูกชื่อเมืองศักดิ์สิทธิ์ตามคติของอินเดียคือเมืองอยุธยาของพระรามและก็เมืองทวารวดีหรือว่าทวารกาซึ่งเป็นเมืองของพระกฤษณะเข้าไว้นำกัน และก็น่าเชื่อว่าการใส่คำว่าปักตูแทนเมืองนั้น เกี่ยวข้องกับเมืองทวารวดีซึ่งตามปรัมปราคติว่าเป็นมหานครมีประตูมากประตูหลาย ซึ่งกะคือคงสิเคยปรากฏขึ้นที่เมืองร้อยเอ็ดนำ ส่วนชื่อสาเกตที่เป็นชื่อเอิ่นเมืองที่แท้จริงของพญาสุริยวงศาสิทธิเดชธรรมิกราชาธิราชผู้เป็นใหญ่เหนือร้อยเอ็ดปักกตูเมืองนั้น เป็นชื่อของเมืองที่ปรากฏอยู่ในเอกสารของศาสนาพุทธและกเซน ว่าพระศาสดาในศาสนาของตนคือพระพุทธเจ้าและกะพระมหาวีระ ได้เคยเสด็จไปเยี่ยมเยือน และกะพำนักพักพิงเป็นการชั่วคราวอยู่ที่เมืองดังกล่าว โดยเฉพาะคัมภีร์ในศาสนาเส้นนั้นได้อ้างว่า มี ตีถังกร ศาสดาผู้บรรลุธรรมในศาสนาเส้นคล้ายกับอดีตพระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธ ได้ประสูติที่เมืองสาเกตถึง5 องค์ได้แก่ลือศพอาทินาถเป็นตีทังกรองค์แรกตามความเชื่อในศาสนาเส้น อชิตนาถอภินัตนาถสมมตินาถและกะอนันตนาถ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเมืองสาเกตในศาสนาเส้น โดยเฉพาะในแง่ของความศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดี เอกสารเก่าแก่จำนวนมากในอินเดียช่วงตั้งแต่สมัยราชวงศ์คุปตะหรือในช่วงปีพ.ศ.
862 ถึงช่วงปีพ.ศ. 1093 เป็นต้นมา ต่างกะได้ระบุตรงกันทั้งหมดว่าเมืองสาเกตก็คือเมืองเดียวกันกับเมืองอโยธยา ซึ่งพวกพราหมณ์ฮินดูถือว่าเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์โดยนอกจากสิเป็นเมืองของพระรามแล้ว ยังเป็นเมืองอันดับแรกในบรรดาเมืองศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7เมืองที่ทางอินเดียเอิ้นสัปตปุรี ซึ่งก็ประกอบด้วยเมืองอโยธยามะยา มัทุรากาสีกายกี อวันติกาและกะทวารวดี ชาวอินเดียเชื่อว่าเมืองอโยธยาที่พระรามเคยครองราชย์อยู่นั่นก็คือเมืองอโยธยา ซึ่งเป็นเมืองเดียวกันกับที่มีอยู่ในปัจจุบันที่ตั้งอยู่ที่รัฐอุตตรประเทศซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียและก็ต่างกับเป็นที่หูจักกันดีว่า เมืองสาเกตในตำนานของศาสนาพุทธและก็เส้น อันที่จริงแล้วในคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูบางเล่ม กะเอิ่นเมืองอโยธยาว่าเมืองสาเกต ดังที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ปุราณะฉบับสำคัญที่สุดฉบับหนึ่ง อย่างวิษณุปุราณะเป็นต้น โดยสื่อเมืองสาเกตนั้นยังปรากฏอยู่ในเอกสารเก่าแก่ของกรีกและก็จีนอีกนำ สื่อสาเกตนครของเมืองร้อยเอ็ดจังเป็นการจำลองความศักดิ์สิทธิ์ของเมืองอโยธยาหรือว่าอโยธยาของพระราม มาใส่อื่นเป็นสื่อตามแบบคติพุทธนั่นเองครับพี่น้อง นี่คือความ เป็นไปเป็นมาของสื่อน้ำเมืองสาเกตนครที่ได้มีการนำมาเอิ่นเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งในตามบันทึกความเป็นไปเป็นมานั่น สาเกตนครนี่เป็นสื่อเก่าสื่อแก่สื่อดั้งเดิมของเมืองร้อยเอ็ดส่วนเมืองร้อยเอ็ดนั่นเป็นสื่อที่มีการขนานนามอื่นกันในยุคหลังภายหลัง อันนี้คือเรื่องราวความเป็นมา ของท้องถิ่นทั้ง ร้อยเอ็ดสาเกตนครหรือว่าเมืองร้อยเอ็ดปะกะตู ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเราเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะ สิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ